อ๋อได้ค่ะ ให้น้อง follow IG
ไบร์ทดูงานยังงานไบร์ทที่นั่นน่ะ อะไรนะไอวานาบีนะ
AF9 ค่ะ
ทำไมจะไม่ดู
เป็น F
งานตัวเองนะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากให้น้อง follow
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วคนชื่อปลื้มนี่เป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรอ่ะรุ่นน้อง
เด็กเด็ก
เออเขาตั้ง private ไปแล้วอ่ะ
เขียนบท
เขาไม่ให้ดูแล้วเหรอ
ไบร์ทเขียนเองเหรอไบร์ทเขียนบทเหรออันนั้นน่ะออกแล้วอ่ะ YouTube
เขาล็อกแล้ว
I wanna be อะไร
วานา
แต่เขาล็อกไปแล้วอ่ะ
จริงๆอะไรนั่นน่ะ
ของงานเนสอะค่ะ
ลบไปแล้วเหรอ
ล็อกแล้วล็อกส่วนตัว
ไม่เขาตั้ง private ไปแล้ว ดูได้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็ตั้ง private
อ๋อมันยังไม่สมบูรณ์ต้องเอาไปตัดอีก
อ๋อแต่ดูไปแล้วรอบนึง
แต่มันยังไม่โอเคเท่าไหร่
อันนี้คืออันที่ส่งครูป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เราส่งไปยังยังไม่ส่ง
ส่งไม่เปิดต้องเปิดให้ครูเปิดในห้องอะแหละ
ไม่น่า
บอกว่าเขามีได้รับคำชมแล้ว
ไม่ใช่หน้าเหรอ
ชนะนี่นอนดึกก็คุ้ม
อะไรชนะ
แมนยูไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
นอนดึกก็คุ้มใช่ปะ
นี่ไง
ไปก่อน
ไหนอะค่ะ สปอร์ตไลท์
ถามแบบนี้เขิน
อ๋อที่ว่า2-1เนี่ยเหรอ ได้ยืนเหรออยู่ข้างในอ่ะได้ยืนหรือนั่ง
เสริมเยอะ
ไปลุยน้ำล้างเท้าเข้ามา
โอ้
นี่ไม่มานี่คนถามทำไมไบร์ทเท้าเปล่าฝนตกกลางร่มขนาด
รีบส่งขาไว้เลย
ไปแล้วเจอกันนะครับวันไหนอีกอะ
วันอังคารอ๋อวันอาทิตย์
เออเอา
ด้วยนะ
หมอตั้มไปใช่ป่ะ
ไปกี่โมงเหรอ
ยังไม่รู้เลยมีงานจะรู้
น้องไม้
ไปแล้ว
ไบร์ทหมอตั้ม
ไบร์ทมองหมอตั้มหน่อยไบร์ท
เอามา ได้หมดอ่ะตรงเนี้ยมันก็จะได้
ไปกด
ไปแล้วนะไปแล้วนะ